ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิว Marcos Llorente กองหน้าของเอตมาดริดเป็นกองหน้าที่ ยืนได้ทุกตำแหน่งจริงนะครับผมนะกลางรุกกองกลางแบ็คขวาได้หมดเลยนะได้หมดเลยนะโอเค ค่อนข้างที่จะสารพัดประโยชน์นะแต่ส่วนใหญ่ถ้าคนจะเล่นจริงก็ กองหน้าแหละแต่ถ้าเป็นสำรองเนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากนะถ้าเป็นสำรองนะถ้ากลางรุกกลางรับแบ็คขวาไม่ฟิตเนี่ยยอเรนเต้รับจบหมดเลยนะคนนี้บอกเลยว่ารับจบทุกตำแหน่ง นะโอเคยอเรนเต้96นะครับผม96รวม boost นะ เป็น goal poacher นะดูดิโอ้โห ตรงกลางได้หมดนะปีกขวาได้เกมรุก85 ball control 82เลี้ยงบอล84และบอลกับตัว79 สองสั้น82เปิดบอล80จบสกอร์86ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ ความโค้ง74เกมรับ75 tackling 77 aggression 87 engagement 86นะ speed 82 speed 92 speed ต้น86พลังงานยิง85กระโดด74แข็งแกร่ง75 balance 75แล้วก็ stamina 92 stamina เยอะนะ stamina เยอะ skill มีปั่นโค้งว่ะ มียิงลูกฮุกยิงโดยไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวไทยบอลทะลุช่องโอ้โหมาว่ะ นะไซก้อยตามประกบ ไล่บอลตัดบอลเล่นในเกมที่กดดันได้ดี skill เนี่ยครบ skill กองหน้า skill กองกลาง skill กองหลังมีครบเลยนะครับผมสารพัดประโยชน์จริงๆคนนี้นะโอเค จัดลงสนามตามตำแหน่งนะก็คือกองหน้าไปลุย โอเคครับ ผม
Well, they say football's only a game, but you could try telling this lot.
เกม แรกสำหรับยอเรนเต้ นะดู ซิว่าจะเข้ามือหรือ เปล่า
Without a doubt, it is the week's most eagerly awaited contest, a sporting event which has magnificent scenery as its backdrop.
นะแต่มันสารพัด ประโยชน์จริงๆก็คือ ได้ไม่ทุกตำแหน่งจริงๆแต่ถ้าเป็นกองหน้าจะเล่นได้ ไหม อาจจะพอเล่นได้ผมว่า
It is tribal,
อาจจะไม่ได้โหดมากแต่ พอเล่นได้หรือไม่ดีก็อาจจะโหดไปเลย
and it has aroused the most primal of instincts in so many of us, and we are glad to have you alongside us for it.
เพราะว่าความเร็วมัน ก็ได้นะ ความเร็ว ก็ได้ยิงก็ ถือว่ากลางๆนะครับผม มา
Well, the pre-match build-up has been fantastic.
ลุย นะ
Now,
มาที่ ยอเรนเต้ฮะ
the game itself.
จากข้างไปมีเซดอฟวิ่งยอเรนเต้ประคองอยู่ตรง
The action has already started.
กลางข้างบน จ่ายให้ไหม
He is through here.
เอ้า มี skill ปั่นโค้งไม่เข้า
Now it's your... He's
โอ้โหน่าเสียดาย นะน่าเสียดายไม่เข้านิดเดียวนะครับผม ยอเรนเต้ฮะ คืน ไป
And that's been intercepted.
ไม่หลุดไม่หลุด
The challenge there, uncompromising.
ยอเรนเต้ ดักได้ ไปฝั่งนู้นก่อน เบลลิงแฮมฮะ เบลลิงแฮมปาดมายอเรนเต้ ไม่ถึงนิดเดียวฮะ
Son Heung-min.
ซอน มาให้
Now it's Llorente.
ยอเรนเต้เปิดออกข้าง
Now it's Diaz.
สวย สวยมา
It's play and the shot!
เซดอฟโอ้โหชนเสา
Bounced out!
ไม่ได้อีก
Got to be quick to recover this.
โอกาสยิงเกมนี้เยอะนะแต่ดวงไม่ค่อยจะมี
That's great defending to cover for the goalkeeper and just get something in the way.
นะยิงติด เสาบ้างอะไร บ้าง มาให้ยอเรนเต้พลิก
Seedorf,
ฟาวป้าโอเคได้ ฟาว
and he has been fouled there.
ฟรีคิกได้ปะวะ
Well, I think the alternative was to stand there and do nothing while he tried to score, and obviously he's not going to allow that, Peter, is he?
ถ้าโอ้โหถ้าใกล้ ขนาดนี้ผมว่ายิง เสาแรกน่า จะดีนะ น่าจะดีนะ เพราะว่าถ้า นี่ มันพอมีมุมอยู่นะ
And so we have the first set piece of the game.
ขอเป็นยอเรนเต้ ใส่ โอ้โห65เอาง่ายคือยิงไม่ได้เลย65นะครับผม มา
Llorente is standing over this one.
อยาก เล่นมุมนี้ว่ะ อยากเล่นโอ้โหเดี๋ยวไปไกลเลยอะ
Llorente!
โอ้ ก็กะว่า จะปั่นแบบปั่นไซก้อยนิดนึงโอ้โหมันไม่โค้งให้ลากแบบโค้งมันไม่โค้ง
Travelling.
มั่วซั่วเลยทีนี้กู ยอเรนเต้ฮะ เปิดออกข้าง
Llorente.
ยังไม่ดีเท่าไหร่
Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
เซ ดอฟปั๊มมาได้ยอเรนเต้โอ้ยจริงๆจะคืนออกข้างนะโอ้โห
Llorente does really well there.
เชื่อเลยว่าเกมรับดีจริง
He is strong.
ลงมาเบียดเอาบอลได้เฉย นะ
And it's Seedorf.
เบลลิงแฮม อะยอเรนเต้พลิก
Passes coming off in quick succession here.
เข้าซ้ายอุ้ย
And it's a goal!
เชี่ยเฮ้ยเข้าเลย ว่ะ
And he is away!
นะฮะ
The launch of a brand new hero.
พลิกเข้าซ้ายยิงโอ้บอลพุ่งดีเลยฮะเฮ้ย
There was no getting to that.
ของจริงอยู่นา
No getting to it at all.
ของจริงอยู่นาเข้าเลยนะ
Expertly done. No other outcome there.
เฮ้ย
That was back.
มาดิ
You can hear the approval from the support all around the Seedorf.
ยอเรนเต้ฮะ สั้นๆ โดนตัดนิดนึงมาให้ยอเรนเต้เปิดออกข้าง สวยๆเปิดโอเคอยู่นะ
Out to the left it goes. Now it's Diaz.
โอเคอยู่นะ
He's got away.
ลุยดิอาร์ตลุยดิอาร์ต ยอเรนเต้
He's played it in low.
ปั๊มมาได้ ยิงมุมแคบไม่เข้าแม่
Can he finish?
นิดเดียวเท่านั้น
Oh, that wasn't far away.
นะฮะ
Result than that.
ลูกเปิดมุมครับผม เปิดมุม
And we have our very first corner.
เปิดมุม มาอย่าง
Son Heung-min!
นี้ซอนฮึงมินว่ะ เป็นซอนฮึงมินว่ะ
And he hits the... Will be looking to cause even more damage here.
ที่ซอนฮะ ไปให้ยอเร นเต้ ยกออกข้างไม่
But he was quick to react.
ถึงขาดนิดหน่อย กลับไปก่อน กลับไปก่อน โอเค
And there is the half-time whistle.
จบเกมครึ่ง แรกของยอเรนเต้ ถือว่าเล่นดีพอ
How's the first half compared with your expectation?
สมควรเลยนะ โอ้ โห
Well, they had their opponents reeling in that half, Peter, and the break may influence a change somehow, but don't hold me to it.
นะวิ่งมาไล่บอลตัดบอล ได้อีก นะครับผมแล้วก็ ลูกยิงไกล สวยๆ โอ้เกมนี้ถือ ว่า เล่นดีเลยยอเรนเต้
It has been a remarkable contest, decorated by goals,
นะไม่แย่ไม่แย่ว่ะ นะคือ มันค่อนข้างจะครบเครื่องนะ
and two between them at half-time.
ครบแบบ กองกลางได้ กองหลังได้กองหน้าได้อะจ่ายบอลดีอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคอยู่นะ ยอเรนเต้
Here we go again then.
วิ่งไปแล้วหลุด ไปแล้วมาอย่างนี้รับจบเรียบร้อยโอ้โหคมอยู่นะ
Look at the space here, tries a shot! And more and more and more!
คมอยู่นะหาช่องถือว่าโอเคเลย นะ
And they are pulling clear here.
เอาดิเอาดิ เฮ้ยเล่นไปเล่นมารู้สึกว่า มันเล่นง่ายนะ
It was wonderful vision to see the movement ahead.
เล่นง่าย
And how about
คนนี้ สอนนะยอ เรนเต้ขอ
a case now of complete control.
มันไกลเกินว่ะ นะถ้าจะยกแบบให้โมงเห
He's left his man.
รอ ได้ยิง
There's the hit!
ไม่เข้า เฮ้ย
And the keeper threw out a limb.
มันหา ช่องดี นะเนี่ย
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looked the harder thing to do.
นะ หาช่องดีนะ ยอเรน เต้ เฮ้ย ของดีของดีนะครับผม ของดี ลูกโมงเหรอ
So can they do it again?
โมงน่าจะยาก ลูกโมงน่าจะยาก เปิดเข้าไปฮะเป็นซีดอฟ
Towering header!
กดไม่ลง
Jim, we're seeing plenty of it.
มาที่ลุยดิอาร์ฮะ
What is it, though, that
ยอเรนเต้วิ่งว่ะ โอ้โหหลุดเลยหลุดเลยเสาแรกโอ้โห
really makes it work? From Llorente.
จะเล่นเสาแรกซะหน่อยไม่เข้าว่ะ
Oh, brilliant save.
นะ ฮะ
Well, we were anticipating this.
อู้แต่หาช่อง ดีนะ
They're very much set up for the counter-attack, and I don't see it changing anytime soon.
ลูกนี้สวยๆว่ะ สวยๆว่ะ นะถ้ากองหลังเขาวิ่งขึ้นอย่าง เงี้ยโอ้โหโอกาสยอเรนเต้วิ่งเนี่ยสุดยอดเลย
Number 3 coming up.
นะ มา จะได้โมงบ้างไหม ไม่ถึงสัก ทีป่ะ
Massive leap!
ลุยดิอาร์ฮะ
Diaz.
ซีดอฟไปแล้ว ยอเรนเต้ล้ำหน้าหรือ
Oh, he's onto this.
เปล่าไม่ล้ำล้ำหน้าไปแหละนะ
Picked up brilliantly.
ล้ำหน้าไปแล้วล้ำหน้าไปแล้ว
Llorente gets flagged offside.
นิดเดียว ก็ไม่นิดอ่ะ <laughs> ก็ตัวนึงอ่ะนะเปิด มาอย่างนี้ซอนดักได้
Oh, he's gifted it to the opposition. He's found a way through.
ยอ เรนเต้ คนเดียวนิ่มๆโอ้
Shapes to shoot!
โห เปิดมาอย่างนี้ก็สวยดีครับผม
It's in! Panache and passion.
นะฮะ โอเค
This, a man full of it all.
ถือว่าเล่นดีพอ สมควรในเกมนี้เล่นดีมากเลยแหละนะเล่นดีมาก
England really were asking for trouble there by failing to cope with a formidable press.
นะครับผม จ่ายบอลก็ดีเกมรับ ก็ได้ ยิงก็ถือว่าโอเค หาช่องอ่ะดี นะจบเกมไหม
And there was his third, and boy, he left Unstoppable in this match.
เนี่ย 4-0 นะน่า จะจบเลยมั้ง เดีย นะ
Every single time he's been in possession.
ซีดอฟ มายอเรนเต้
Sort it out.
ฮะ พลิกเข้าขวาได้ไหมยิงเต็ม ข้อหูลูกฮุกว่ะ
Got a shot away.
นะลูกยิง ติด skill ว่ะ
Keeper always had the measure of that.
นะลูกฮุกไปที แต่จังหวะพลิกตัวยิงมันอาจจะไม่ได้ถนัดสักเท่าไหร่ดูโดน
It was more possible than probable, and the outcome backed it up, Peter.
เบียดด้วยนะครับผมแล้วก็ยิง ไม่ปัดก็เสียบเสาอะครับผม เปิดมุมฮะ รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้จอร์เรนเต้ไม่เคยได้มงเลย
So their fourth corner of the game.
มา คานชิโร่เปิดเข้าไปเป็นยอเรนเต้ ซอนซ้ำอีกทีเรียบร้อยโอ้โห
It's in!
น่าจะไหลแล้วอะนะเขาน่าจะปล่อยจอยแล้วอะตอนเนี้ย
Clear that one side are so much better.
นี่นะครับผม เขาน่าจะ ปล่อยจอยแล้ว
The scoreline entirely justified.
สกอร์มันไหล เนี่ยสกอร์มันไหล ทำอะไร ก็ดีไปหมด
It's a mass exodus now.
ในเกมนี้ นะฮะ
Certain sections
ยอเรนเต้ฮะ ดีไซก้อยโห ไซก้อยเจียมว่ะ
over to the left.
ไซก้อยเจียมที่ลุย
Full of ifs and buts.
ดีอาร์ตยอเรนเต้ถึงก่อนไป
If only the pass could have completed its journey.
ปาดเข้าใน ปาดเข้าในแหมยังช้านิดหน่อย
He's shifting through the gears here.
เอา มาที่ลุยดีอาร์ตเหมือนเดิมฮะ เข้ากลางเบลลิงแฮม
Diaz.
ยอเรนเต้รีบวิ่งไปไหนวะน่ะ ลุยดี อาร์ต
Oh, that's such a good run.
ลุยดี อาร์ตไม่ได้เบล
More of that, please. Loose now, they want to get it back.
ลิงแฮม ก็ไม่ถึง
A moment to try and place the cherry on the cake.
เปิดมุมฮะ เปิดมุม โค้งๆเข้าไปอย่างนี้เป็นยอเรนเต้เรียบร้อยไปเลยโอ้โห คือบอกเลยว่าเกมเนี้ย
How many,
ทำอะไรก็ดีไปหมดจริงๆนะ
just how many?
ทำอะไรก็ดีไปหมด
In class is vast.
6-0ยอเรนเต้ยิงไปกี่ลูกแล้ววะเนี่ย
Look, all they'll want to hear right now is the final whistle.
นะ เขาน่าจะ แบบปล่อยแล้วแหละ
They've been humiliated.
นะ รู้สึกว่าจะแย่งบอลง่ายกว่าเกมแบบต้นๆเยอะเลยอะ
4 in the game.
นะ
He is the...
ยอเรนเต้ฮะถึงก่อนด้วย กระชากแต่กระชากไม่ไหวว่ะ กระชากไม่ไหวเรื่องความเร็วอาจจะไม่ได้แบบจี๊ดมาก
Danilo.
นะแต่ เรื่องยิงเรื่องหาช่องเนี่ยโอ้โหวิ่งไป
Well, yet another interception and a show of anticipation to be commended.
แล้ว วิ่งไปอย่าง นี้เนี่ยได้บอลตลอด นะ
Oh, it's opened up for him.
ได้บอลตลอด ไซก้อยยังไม่เข้าฮะ
And the shot! Oh, the ball.
โอเคจบเกม แรก 6-0
Close, but time for no more.
เชี่ยทำอะไร ก็ดีไปหมดจริงป่ะ
The whistle has gone.
นะ ทำอะไรก็ดีไปหมด
Demolition, destruction, annihilation.
ยอเรนเต้
They simply ran away with it.
ครองบอลรู้สึกว่าไม่ได้ ห่างกันเยอะนะ
Llorente walking off with the Spoils richly deserved.
ของเขาก็ถือว่าอาจจะทีมไม่ได้ แข็งมาก
Well, after all of that, Jim, what are you thinking?
นะโอ้โหแต่ยอรันเต้ต้องยอมว่ะ
Of course, we all love to watch the creative side of the game and goal scorers, but there's an art to good defence too, and their organisation and discipline
เกมนี้ ถือว่าวิ่งหาช่องดีมากเลย นะ 8.5 ในเกมนี้ 8.5 8.5 อันนี้คือลูกแรก
has helped earn this win.
ลูกแรกพลิกเข้า
My thanks to Jim. We both wish you a very good evening.
ซ้ายโอ้โหแรงมากเอาจริงนะลุงนี่โคตรแรง นะพลิกเข้าซ้ายโคตรสวย ปรับ นะครับผมได้บอลโอ้โหมุมกล้องแต่อะไรมุมเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ยิงแรงว่ะ นะบอลค่อนข้างแรง แล้วก็ซอน ยิงเสาแรกลูกนี้ นะ แล้วก็มีอีกหลายจังหวะเหมือนกันนะ ยอเรนเต้โอ้โห เนี่ยไปแล้วนะครับผมลูกนี้ เฉียบขาด คมๆนะ คมๆลูกนี้ แล้วก็จังหวะพลาดโอ้โห เปิดมาอย่างนี้นะครับผมก็ไม่น่ารอดนะโอเคเกมได้ผ่านไปถือว่าเล่นดีมากนะเกมนี้ไปต่อเกมที่2กันนะครับผมไปฮะ โอเค
Well, these are, of course, early days, but we're in the unusual position here, potentially,
เกมที่ 2 ยอเรนเต้ นะเกมแรกถือว่า ดีมากๆนะ
of witnessing a team achieving their ultimate aim already.
ครับผมที่สังเกตเห็นก็คือวิ่งหาช่อง เนี่ย ถือว่าดีเลย
A win is what they need,
นะวิ่งหาช่องถือว่าดีเลยเรื่องยิงก็
and they certainly appear intent on getting it.
ถือว่าคมใช้ได้ มาลุยกันต่อนะ ไป
And the matchday noise at this place is truly special.
ทันไหมไม่น่าทันอะ
The pride, the passion, it adds to a massive sense of occasion.
เอ้า แม่ดักได้โอเคยัง ได้อยู่ เสียดายจะ เอาข้างเมื่อกี้
Things have got underway here pretty promptly.
ไม่ถึง
He is such a good mover.
เอ้าล้นไม่ถึงใครเลยฮะ
Bit too...
ยอรันตี้โอ้โหวิ่งจากกองหน้ามาดักเอาบอล
Diaz.
ยอม นะลุยดิอาร์นะ
Diaz.
จ่ายไม่สวยไม่ถนัดดอบ ฮะ
And it's Seedorf.
ยอเรนเต้พ
Now it's Llorente.
ลิกคอเต็มข้อไม่ได้นะ
Get off it pretty forcefully. It's the contest.
มาที่เบลลิงแฮม ยอเรนเต้ยิง
Llorente.
คืนให้จูนแล้วยิงยังไม่ได้ฮะ
A collective side.
ลุยดิอาร์ ยอเรนเต้ถึงก่อนไปได้ไหมไม่ได้
Llorente.
ปรับมาได้ฮะซอนให้ ยอเรนเต้เข้าขวา
Now it's Llorente.
ไม่ต้องกรอบนะมุม ยิงมันออกมา
Oh, that was nice, but not quite the end product.
ฝั่งนี้เยอะแล้วนะ ที่ลุยดิอาร์นะ มาที่ยอเรนเต้
Now it's Llorente.
เอ้าเดี๋ยวนะ เล่นกันดีๆดี
Little down, that is a foul.
เอ้ยอยู่ดีเสียบกันเฉยเลย นะ
He knew what was coming.
เอ้า
That's a yellow card.
ยังงงครับผมมาที่เบลลิงแฮมฮะ
Now it's Bellingham.
ปาดกลับมาไม่ถึงอีก แหม อยู่ดีโดนเสียบเฉย เสียครับ
And it's Seedorf.
จ่ายยังไม่ถึงเอ้าปั๊มมาได้อย่างนี้ โอ้โดนเสียบอีกแล้วแต่ จังหวะยิงไม่โดนเสียบ
They're going to be disappointed with that.
ก็เลยโดดหลบและโดดหลบปุ๊บเสียจังหวะ
Seedorf.
นะฮะยอเรนเต้ มาที่
This is promising.
ยอเรนเต้ขวา ไม่ถนัดผมก็รีบยิงโกโดนเสียบ
That is certainly not what he had in mind.
โอ้แล้วเสียบกันเกินเกมนี้นะ
I think a
ที่ยอเรนเต้ออกข้างก่อน
Played out towards the right wing.
ออกข้างซอน ซอน
He's shifting through the gears here.
ซอนไป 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 คืนยอเรนเต้มุมนี้
Llorente!
หลังเขาก็แน่นอยู่นะ
He's heaved it away.
โอเคจบเกมครึ่งแรกนะครับ
There is the half-time whistle.
ผม
Well, there it is, half-time.
0-0 แม่ไปเสียวๆ
Not a bad watch by any means.
จังหวะเขานั้นเสียบว่ะ
And the efforts of both sides have been good, but neither have been able to penetrate.
เขานั้นเสียบแล้ว จังหวะมันเสียวๆอะ ต้องรีบยิงต้องรีบจ่ายนะ ครับผม
And so we reach the break, and the game remains
และบางจังหวะเสียบแล้วมันไม่ได้ฟาวล์ก็เลย
goalless.
น่าเสียดาย น่าเสียดายนะ
So we reach the halfway point.
มา เกมครึ่ง หลังลุยกันต่อ
What an end to the half. So
เอาดักได้ สวย
I'm looking forward to what's to come.
สวยสวย ให้ใครก่อน
An engrossing half,
ให้ใคร ก่อนมาแล้วครับผม
but they start where we started,
เซดอฟฮะ
1-0.
เซดอฟยกมายอเรนเต้คนเดียวโอ้ย เฮ้ย
He's missed, but not by that far.
เฮ้ย โอ้ เกมแรกอย่างเทพเกมนี้อย่างอะไรวะเนี่
Yeah, he may have snatched at that
ย
even though it was quite close.
เฮ้ยจ่อๆคนเดียวเลยนะ หูน่าเสียดายนะ จ่อๆคนเดียวเลยนะครับผมถ้าเป็นเกมแรกคงไม่เหลือว่ะมันจะเป็นบางเกมจริงๆนะพวกเล่นดีไม่ดีเนี่ย เป็นบางเกมก็เล่นแบบทำอะไรก็ดีไปหมดแต่เกมนี้เนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเนี่ย
And it's Messi. Son Yasin.
ลูกเมื่อกี้ควรจะได้ก็ไม่ได้ฮะ
Out to the left it goes.
มาที่ลุยดิอาร์
Yeah, it looks like a change of approach, and it may just freshen things up.
ไปเลยแล้ว กัน เรนตี้เอาข้างก่อน มาที่ซอน ซอนบอลลง กูว่าแล้ว พอมาทรงเกมอย่างเงี้ย
That's a throw.
ทำอะไรก็ไม่ดีจริงๆขนาดเก็บบอลลงยังไม่ได้เลยฮะ
The attendance for this match 71,600.
เสียดายฮะ ไม่ถึงอีก โอ้โหเป็นเกมที่ผมว่า
Messi.
ทำอะไรก็ไม่ดีแล้วแหละ ลุยดิอาร์ตมายอเรนเต้
Over to the left, back into the middle.
ยังไม่ยิงโอ้โห
I see right early, used a certain sixth sense.
เสือแบบ อยากพลิกตัว ไปยิงฝั่งโน้นอีก นะ ที่ยอเรนเต้ฮะ ไปให้ซอนฮึงมิน
Son Heung-min could try cutting inside here.
ลงสวย บอลลงสวยบอลลง สวย
He's got away.
บอลลงสวย
Oh, well played.
โอ้โหโดนเสียบ
He needed to get that right.
จุดโทษดี
Oh, he's brought him down, and it is a penalty.
โทษดี เนี่ย จุดโทษดีโดนเสียบนะครับผม
So a big, big chance now from 12 yards.
โอ้ โหเล่นเสียบกัน นี่ว่า นะเกมนี้แต่ก็อย่างว่าเกมนี้ทำอะไรก็ไม่ดีจริงๆว่ะนะจับบอลยังพลาดเลยฮะ
Yeah, there's some here that can't bear to watch,
จับบอลยังพลาด ยอเรนเต้ โมงจ่อๆ
and he looks a picture of calm.
ก็ไม่เข้านะ มาดูจุดโทษ จุดโทษเนี่ยขอแค่ โดดผิดฝั่งก็ถือว่า เข้าแล้ว ถ้าโดดถูกฝั่งก็โอเค
1-0.
แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วจุดโทษนะครับผมโอเคแต่เกมนี้ก็
Any doubt? As close to a certainty as can be.
ถือว่า เล่นดีนะยอเรนเต้นะครับผมเสียดายลูกโหม่งไม่เข้านั่นเอง
Well, he dipped into a world of focus then and dismissed any distraction.
จังหวะเชื่อมเกมจังหวะจ่าย บอลก็ถือว่าดี ถึงจะยิงยังยิงไม่ได้ก็เถอะแต่ก็ได้แหละเมื่อกี้ ปั๊มมาสวย
They have what they wanted, the first breakthrough.
ซอนหลุดเลยฮะ
Well, Peter, this now poses the question of stick or twist.
ซองมิน ซอน ยอเรน เต้ข้างหน้าพ่อหนุ่
Do they immediately go for another one
ม เบลลิงแฮม โอ้ โหรอยยอเร
and wait patiently for the opportunity to break?
นเต้ยิง ยอเรนเต้ เอ้า ล้ำหน้าอีก
And the assistant referee has his flag raised Offside.
โอ้โห โอ้โห ถ้าไม่ ติดจูดนะผมว่า
They may end up with some regret with this tactic, but you have to admire their commitment to goals.
เข้า ถ้าไม่ ติดจูดผมว่าเข้า กูป้อนให้เต็มที่เลยในเกมเนี้ย คือป้อนเต็มที่จริงๆ ไม่ได้ แล้วก็เหมือนจะหลุด นะครับผม เป็นเกมที่ ตึงนะครับผม ตึงแล้วแบบ ยิงไม่ได้รู้สึกว่าแบบ นะ แต่เกมแรกเนี่ยโหยิงยังไงก็เข้าจริงนะคือมันเล่นดีทุกอย่าง แต่เกมนี้ก็ถือว่า เสียดายคือมันไม่ตรงกรอบนั่นเองลูกโหม่งถ้าตรงกรอบก็เข้านะแต่อย่างอื่นถือว่าดีเลยนะยอเรนเต้ อย่างอื่นถือว่าดีโอเคจบเกมที่2นะเป็นตัวที่สารพัดประโยชน์จริงๆวันนี้โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.